สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP UPDATE ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทรพระนครของเรากันนะคะว่าในช่วงนี้นั้นมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นกันบ้างคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะที่ RMUTP LIVE นะคะติดตามรับฟังกันได้ทั้งทาง YouTube นะคะแล้วก็ Facebook ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเช่นเคยเลยข่าวสารที่เรานำมาฝากกันนะคะแต่ละเรื่องราวนั้นก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะมาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่การร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาค่ะ ดร.ณวรพล รัตน์สิริวัชรบุญค่ะอธิการบดีของมทรพระนครนะคะได้มอบหมายให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กสิเดช สุทธิวณิชค่ะรองคณบดีฝ่ายบริหารกิจการสภามหาวิทยาลัยได้นำคณะผู้บริหารบุคลากรค่ะมาร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาทรงหายจากพระอาการประชวรค่ะและมีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววันพร้อมกับมีการถ่ายทอดสดนะคะพิธีผ่านทางระบบออนไลน์ด้วยร่วมกับอีกกว่า180 สถาบันการศึกษานะคะภายใต้สังกัดและกำกับของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมซึ่งก็จัดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะที่หอประชุมดีฮอลล์มทรพระนครศูนย์เทเวศค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กสิเดชยังได้เป็นประธานในพิธีวางแจกันดอกไม้กล่าวถวายพระพรชัยมงคลสวดมนต์เพื่อถวายพระพรชัยมงคลค่ะก่อนที่จะเป็นประธานในการลงนามถวายพระพรซึ่งทางมทรพระนครของเรานะคะก็ได้มีการจัดสถานที่ลงนามถวายพระพรเพื่อให้คณาจารย์ข้าราชการเจ้าหน้าที่รวมไปถึงนักศึกษาทุกท่านนะคะได้ร่วมลงนามถวายพระพรกันสามารถไปร่วมลงนามได้ที่บริเวณชั้น 1 สำนักงานอธิการบดีศูนย์เทเวศค่ะ ซึ่งหลังจากกิจกรรมที่หอประชุมดีฮอลล์มทรพระนครศูนย์เทเวศจบลงแล้วนะคะทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กสิเดช สุทธิวณิชค่ะพร้อมด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัยยังได้ร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาทรงหายจากอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววันที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ชั้น 1 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยอีกด้วยค่ะ มาดูกันที่ข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์บ้างดีกว่านะคะที่ได้ร่วมโครงการสัมมนาวิชาการคหกรรมศาสตร์แห่งชาติประจำปี 2565 ครั้งที่ 22 ค่ะ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ของมทร.พระนครค่ะได้ร่วมโครงการสัมมนาวิชาการคหกรรมศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ 22 ประจำปี 2565 ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมคหเศรษฐศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะและสถาบันการศึกษาภาคีเครือข่ายนะคะโดยมีศาสตราจารย์ดร.สัมพันธ์ฤทธิเดชเลขาธิการคณะกรรมการอุดมศึกษานะคะเป็นประธานเปิดโครงการและได้บรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่องการศึกษาในชีวิตวิถีใหม่ค่ะสำหรับในงานนะคะก็ประกอบไปด้วยนิทรรศการผลงานด้านคหกรรมศาสตร์ค่ะมีการแข่งขันประกวดพานพุ่มเฉลิมพระเกียรตินะคะพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทานคหวัฒนาจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปี 2565 ค่ะและกิจกรรมเสวนาในหัวข้อปรับเปลี่ยนเรียนรู้ครอบครัวมีสุขสังคมเข้มแข็งโดยหม่อมหลวงสิริเฉลิมสวัสดิวัฒน์นะคะหรือว่าคุณหมึกแดงผู้เชี่ยวชาญในการทำอาหารค่ะ คุณคมสันเตชะไมตรีจิตนะคะจากบริษัท True Corporation คุณจิตสิงห์สมบุญศิลปินนักออกแบบอิสระอาจารย์ที่ปรึกษาศิลปะนิพนธ์คุณสุรศักดิ์เจริญจันทร์ค่ะหรือว่าเชฟเบนซ์เชฟผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารดร.ทิติพรยานวังสะนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างมูลค่าเพิ่มสร้างคุณค่างานศิลปหัตถกรรมการสร้างภาพลักษณ์องค์กรเป็นวิทยากรค่ะในครั้งนี้นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนภพโสดโยมค่ะคณบดีคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะและอาจารย์ปิยธิดาศรีหาวัฒนากุลค่ะที่ปรึกษาคณบดีพร้อมด้วยคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษานะคะร่วมเป็นเจ้าภาพในการตกแต่งสถานที่และให้การต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงานที่ห้องประชุมโชติเวชชั้น 4 อาคารเรือนปัญญาคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มทร.พระนครค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะทางด้านของคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะยังได้เข้ารับรางวัลนะคะเชิดชูเกียรติผู้เสียสละเพื่อสังคมจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อีกด้วยค่ะ โดยทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะได้มอบรางวัลเชิดชูเกียรติผู้เสียสละเพื่อสังคมให้กับคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ของมทร.พระนครเรานะคะโดยมีทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนาภพโสดโยมค่ะคณบดีของคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์เป็นผู้เข้ารับรางวัล จากคุณจุติไกรฤกษ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะเพื่อเชิดชูเกียรติภาคีเครือข่ายของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่เรียกได้ว่าเป็นแบบอย่างที่ดีเลยนะคะในการมีส่วนร่วมของการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก 2022 ค่ะ ทิ้งท้ายกันที่ข่าวจากทางคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นนะคะได้มีการเปิดบ้านให้วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่เข้าศึกษาดูงานค่ะโดยนักศึกษาและอาจารย์นะคะแผนกวิชาเทคโนโลยีแฟชั่นและเครื่องแต่งกายจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ค่ะได้มีการเข้ามาศึกษาดูงานนะคะที่คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นสาขาวิชาเทคโนโลยีเคมีสิ่งทอนะคะในหัวข้อเรื่องการย้อมผ้าและก็การเพ้นผ้าด้วยสีจากธรรมชาตินะคะซึ่งก็จะมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัตนพลมงคลรัตนาสิทธิ์ค่ะเป็นวิทยากรในการถ่ายทอดองค์ความรู้ครั้งนี้สำหรับการเยี่ยมชมค่ะก็นักศึกษาน้องๆนะคะก็ได้มีโอกาสมาเข้าเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการของสาขาวิชาเทคโนโลยีเสื้อผ้าด้วยซึ่งตลอดระยะเวลาครึ่งวันเช้านะคะน้องๆที่เข้ามาศึกษาดูงานที่คณะก็ได้ลงมือทำด้วยค่ะได้ลงมือทำผ้านะคะแล้วก็เสื้อมัดย้อมแล้วก็นำย้อมด้วยสีครามจากธรรมชาตินะคะตลอดจนได้ลงมือพิมพ์ผ้าด้วยสีจากธรรมชาติด้วยอย่างเช่นสีจากครั่งนะคะเปลือกมะพูดฝักคูนใบยูคาลิปตัสแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ทำมาจากสีธรรมชาติด้วยโดยใช้เทคนิคการสกรีนนะคะและสำหรับไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาที่ไหนนะคะวิทยาลัยอาชีวศึกษานะคะที่สนใจจะพาน้องๆนักศึกษาเข้ามาศึกษาดูงานนะคะเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้สารสีธรรมชาติสำหรับงานพิมพ์เพ้นยอมนะคะก็สามารถทำหนังสือทำจดหมายเข้ามาขอศึกษาดูงานได้ที่คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นของมทร.พระนครเรานะคะก็ยินดีต้อนรับน้องๆจากทั้งวิทยาลัยอาชีวศึกษารวมไปถึงโรงเรียนต่างๆให้เข้ามาศึกษาดูงานการเรียนการสอนรวมไปถึงการประยุกต์ใช้สีต่างๆจากธรรมชาติให้กับเป็นความรู้นะคะสำหรับน้องๆทุกคนได้ยังไงก็ใครที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงานสามารถทำหนังสือเข้ามาได้ตลอดเวลาทุกวันเวลาราชการเลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาสำหรับ RMUTP Update กันแล้วครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาอัปเดตให้ติดตามรับฟังกันอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ